ปิดด่าน ไม่มีเงินจ่าย BHQ คือจุดจบฮุนเซน คำกล่าวที่ว่า ชนะการรบโดยไม่ต้องรบ คือความชาญฉลาดของผู้ทำสงคราม ในวันนี้ประเด็นที่ถกเถียงกันมากที่สุด คือการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ที่มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยในการเปิดด่าน ได้แก่ฝ่ายกลุ่มลงทุนบางส่วน กับอีกฝ่ายคือประชาชนทั้งประเทศ แม้แต่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่ก็อยากให้ปิดด่าน ตัวเองไม่มีกิน ค้าขายไม่ได้ ไม่เป็นไร ขอให้ไทยรบชนะก็พอ แน่นอนที่สุดการปิดด่าน มันต้องมีฝ่ายเสียประโยชน์และได้ประโยชน์ การที่ไทยจะเปิดด่าน ก็ต้องหันกลับมามองก่อนว่า เราปิดด่านเพื่ออะไร เราปิดด่านเพื่อกดดันกัมพูชาให้ยอมพ่ายแพ้ ไม่ให้มีลมหายใจมาต่อสู้ทำร้ายเรา เรากดดันทางเศรษฐกิจ การปิดด่านจะได้ไม่ต้องส่งสินค้าต่างๆ ปูนซีเมนต์ น้ำมัน ขนทหารมาชายแดน ถ้าไม่มีน้ำมัน รถจะขนทหารได้ไหม ของกินของใช้ ไม่มีอาหารกินจะอยู่รอดไหม ปิดด่านเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไป เศรษฐกิจกัมพูชาเป็นแบบพึ่งพา ไม่มีนักท่องเที่ยว ธุรกิจบริการจะอยู่ได้ไหม และประเด็นสำคัญคือ ไม่ให้คนไทยเข้าไปเล่นคาสิโน และปิดกั้นสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ เป็นการหลอกลวงเงินจากคนไทย ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สีเทามหาศาล หล่อเลี้ยงตระกูลฮุน เพื่อนๆ พอจะเห็นภาพไหมคะ ว่าเศรษฐกิจกัมพูชากำลังล่มสลาย และพ่ายแพ้ทหารของไทย โดยที่ไม่มีการรบเลย แต่การที่ไทยเราจะเปิดด่าน จึงเป็นการต่อลมหายใจให้ฮุนเซน ให้มาทำร้ายประเทศไทยต่อไป ในวันที่เราได้เปรียบ เราจะแพ้เพราะคนของเราไม่ใช่ฮุนเซน เฉกเช่นเดียวกัน ฮุนเซนจะพ่ายแพ้ ก็เพราะคนของเขาเช่นกัน การที่ฮุนเซนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ เพราะการสั่งสมความโหดร้ายทุกยุคทุกสมัย จับปืนเห็นคนตายเป็นเรื่องปกติ เขามีทหารประจำตัวคอยปกป้อง ซึ่งสร้างเป็นฐานทัพล้อมบ้านเขาไว้ ชื่อว่าหน่วย BHQ หรือ Bodyguard Headquarter เรียกให้ดูดีว่ากองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน หน่วยนี้มีกำลัง 35,000 นาย มีหน้าที่อย่างเดียวคือพิทักษ์ฮุนเซน มีความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยี ไม่ได้เชี่ยวชาญการรบ ผสมกับเป็นแหล่งรวมความโหดร้าย ใครที่ไม่เห็นด้วยกับฮุนเซน พร้อมที่จะทำลาย ใครแสดงความคิดเห็นต่าง หน่วย BHQ จะไปจัดการทิ้มทันที หน่วยนี้จึงไม่ได้มีหน้าที่ไปรบ แต่มีหน้าที่พิทักษ์ตระกูลฮุนให้เรืองอำนาจเพียงอย่างเดียว ฮุนเซนเลี้ยงดูทหาร BHQ ด้วยเงินมหาศาล ในช่วงที่รบกับไทยในปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทหารส่วนใหญ่ที่รบกับไทย คือทหารเขมรแดง ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการรบ แต่เขมรกำลังจะแพ้ ในคืนวันที่ 28 กรกฎาคมเวลา 3 ทุ่มที่จะถึงการหยุดยิง ฮุนเซนจึงจำเป็นต้องส่งทหาร BHQ หน่วยนี้ไปช่วย ซึ่งคาดว่าได้ตายในสนามรบเกือบ 6,000 คน เนื่องจากหลังจากวันนี้ 3 วัน ฮุนเซนได้เรียกทหาร BHQ ไปรายงานตัว และมียอดทหารหายไป 6,000 คน ตัวเลขนี้อาจจะไม่ใช่การตายในสนามรบอย่างเดียว อาจจะมีทหารหนีไปด้วย ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ ถ้าทหาร BHQ ไม่ตาย แล้วจะไม่ไปรายงานตัวกับฮุนเซนด้วยเหตุผลอะไร เพราะทหารหน่วยนี้รับเงินจากฮุนเซนโดยตรง ได้เงินเดือนเดือนละ 15,000 บาท มากกว่าทหารบ้านกัมพูชา 10 เท่า ที่ได้เงินเดือนเดือนละ 1,800 บาท ฮุนเซนต้องเลี้ยงดูทหาร BHQ ให้อิ่ม ตกเดือนหนึ่งใช้เงิน 500 ล้านบาท เพื่อกองกำลังของเขาที่ล้อมบ้านไว้ เพราะฮุนเซนกลัวตาย ที่ดำรงรักษาไว้ซึ่งอำนาจตระกูลฮุน การปิดด่านจึงเป็นมาตรการกดดันแหล่งรายได้ให้กับฮุนเซน คือจุดอ่อนหรือกล่องดวงใจ เพราะเงินที่ได้มาจากแหล่งสีเทาทั้งบ่อนคาสิโนและสแกมเมอร์ เอาไปหล่อเลี้ยงทหาร BHQ หรือบอดี้การ์ดพิทักษ์ฮุนเซน ตกเดือนละ 500 ล้านบาท หรือ 6,000 ล้านบาทต่อปี หากไทยเราปิดด่านกดดันไปเรื่อยๆ เศรษฐกิจกัมพูชาจะค่อยๆ ดิ่งลงถึงขั้นล่มสลาย ประกอบกับไม่มีเงินไปเลี้ยงดูทหาร BHQ เพื่อนๆ พอจะสรุปได้ไหมคะ ว่ากลุ่มคนที่จะฆ่าฮุนเซนคนแรกคือกลุ่ม BHQ โดยบ้านและชีวิตอันหรูหราของตระกูลฮุน ที่ทหาร BHQ เห็นอยู่ตลอด อาจจะเกิดการปล้นบ้านฮุนเซนและทำลายล้างให้หมด เพราะฮุนเซนส่ง BHQ ไปกายรบกับทหารไทยที่มีความสามารถมากกว่า ทั้งๆที่เป็นหน่วยอารักขาที่ฝึกมารบในเมือง อย่าลืมว่าทหารและญาติพี่น้องของพวกทหารกลุ่มนี้ ก็มีจิตใจไม่ต่างจากฮุนเซน ความแค้นที่ถูกสะสม การส่งทหารหน่วยอารักขาไปตายในสนามรบ ทั้งๆที่รู้แก่ใจว่าสู้ไม่ได้ เหมือนส่งไปตาย อันนี้อาจจะเป็นชนวนเหตุให้ทหารกลุ่มนี้ทนไม่ได้ และฮุนเซนจะตายด้วยทหารกลุ่มนี้เอง พวกเราทางชาวไทย ถ้าเชื่อในกฎแห่งกรรม ฮุนเซนฆ่าคนมาตั้งแต่อายุ 16 เห็นการตายเป็นเรื่องปกติ และวันสุดท้ายของชีวิตเขาก็จะมีจุดจบแบบนั้นเช่นกัน